คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ผมก็สวัสดีนะผมพบกับไอตี๋ปาจอยกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ 12 IWINR อีกแล้วนะจ๊ะผมก็อยู่กับ PG Slot นะ กับช่วงเวลาโบนัสรอบเช้ากันอีกแล้วนะครับผมก็ กลุ่มแกรนแจ็คพอตครับผมใครที่อยากดูช่วงเวลานะครับผมก็ ที่เมนแรกใต้คลิปนะครับผมเฮียปักหมุดไว้ให้แล้วนะ ก็นี่เลยนะครับหน้าตาของกลุ่มนะครับผมมาดูกันมีเกมอะไรก็จะมีล่องเรือนะครับกับเกมแมวนะครับผมรอบ 7 โมงถึง 9 โมงนะครับผมก็ขออนุญาตเลย เมื่อกี้เล่นเกมแมวมาแล้วขอพายเรือต่อเลยแล้วกันนะครับผม พายให้ว่องไวให้ไว มาดูว่าจะจมน้ำหรือเปล่านะครับวันนี้จะจมเรือทุยจมเรือ <laughs> เรือเฉยคูจมเรือณคลองแสนแสบหรือเปล่านะครับผมมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนะครับผมจัดไปวัยรุ่น พกมา300เน้นๆเนื้อๆนะครับผมวันนี้ไม่มีแบบเศษใจเหลือๆแน่นอน ก็เหมือนเดิม bet 3 bet 3นี้ที่พี่รอคอยก็ขอล้างหน้ากระดานกันก่อนเลยนะครับผม10หมุน ชิวๆจิกๆกันไปยังไงเพื่อน ยังไงลูกรัก อย่านะสวยงามอย่าทำไมว่ามันจะแตกให้กูบอกว่าอย่าเฉย อย่าติดคำนวณหน่อยเพื่อน ขอแบบคำนวณหน่อย ขอยาวๆไหลๆเอ้ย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  เวลีกูดเยี่ยมยอดมะพร้าวแก้ว2ถุงอีกแล้วเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับพระเจ้าจอร์จเรียกพ่อกันเลยทีเดียวเชียว ขึ้นฟรีดอกแรก12หมวน12หมวน <laughs> หมวนเฉยว่ะเพื่อนหมุน จังซี่มันต้องถอนหรือเปล่าจังซี่มันต้องถอนลองร้องเพลงนะครับเผื่อมันจะแตกให้กู อยากให้เพื่อนอยากกินมะม่วงเบาอ่ะเพื่อนตัวแพงๆอ่ะมะม่วงเขียวเสวยก็ได้นะครับผมดอกอัญชันก็ดี จะได้เอามากันจรสวยงามโอเคนะครับผมมาแบบนี้ยังไงต่อนะเพื่อน ไอคิโดโมโตะหรือเปล่าวันนี้ยังไงต่อโปเปรี้ยโปปลาเลยนะครับอย่าให้กูต้องปาจอยใส่หัวมึงนะครับผมแม่ค้าขายมาทุยแม่ค้านะแม่น้ำคลองแสนแสบ ยังไงครับให้กูเถอะใจกูเถอะครับผม สวยงามผักกาดมาก่อนนะครับผมขายผักแบบนี้ต้มสุกี้หรือเปล่าปลาหมึกต่อไม่อุกเอมาแทนนะครับเอบวกเจเมื่อกี้เต็มจอเลยทีเดียวเชียวมะม่วงเขียวสะเวยมาก่อนหนึ่งทีครับยังไงต่อไหม สวยงามว่ะเปิดได้สวยงามพระราม9พระราม8อีกแล้วว่ะเพื่อน แวะบ่อยเหลือเกินกูเนี่ยพระราม9พระราม8ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรด้วยนะครับผมก็ขออนุญาตต่อเลยแล้วกันนะ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นมันแค่เริ่มต้น ดอกสุดท้ายครับผมแถมหน่อยสวยครับผมลูกจงลูกเจก็มาเลข10ต่อเนื่องรัวๆเฮ้ย <coughs> เจ็บคอเลยกู ก็ได้ไปดอกแรกนะครับผมล้างหน้ากระดานเล่นๆนะครับได้ไป 116.70 แม่นะ มาตอนนี้ก็3กว่าแล้วเพื่อน300กว่าบาทร้อยถึงปานกลางขออนุญาตเพิ่มเป็น5นะครับผม bet 5ไม่อิทธิฤทธิ์ bet 5กู turbo spin ไปเทอร์โบไปหนึ่งทีปิดดีกว่าสัตว์ปิดดีไหม ยังไงเพื่อน มาเปียเปรี้ยเปรี้ย เดี๋ยวดิตังไหลเกินไหมเนี่ย หรือมันแตกหรือมันแตกขอรอยสักนิดนึง สักนิดนึงสักนิดนึงสักนิดนึงโอ้โหตังกูไหลเป็นน้ำเลยเฮ้ย โอ้โห อึ้งเลยกูดอกเมื่อกี้ขออนุญาต ปิดดีกว่านะ คือเวลาหน้ากระดานก็พอนะครับผม turbo spin นะไม่ควรจะแบบหมุนแบบนี้นะครับผม มันใช้ได้นะครับผมถ้าทุนคุณมากอ่ะถ้าแบบคุณมีแบบงบแบบเยอะๆอ่ะ แต่ว่าถ้างบน้อยไม่ควรนะบอกเลยว่าเกลือมันต้องแบบนั้นนะครับผม bet 5นะเพื่อ260 บาทจุด23นะครับผมเลขสวยแบบนี้เชื่อมต่อเนื่องไปอีกลูกคิวบวกเคียอะไรเต็มจอยหมดแตกนี่มันเร็วเหลือเกินนะครับผมบอกไม่แตกนี่มึงนี่ slow motion อย่างไงเพื่อน love สวยงามชมพู่มาก่อนเลยจังหวะนี้เลข10บวกลูกเคต่อ โอ้โหไอ้เหี้ยคำเดินไม่หยุดเลยว่ะ อย่างไงเพื่อนโอ้โหลูกเจบอกชมพู่นะครับยังโอ้โหไวมาอย่างนี้สวยงามพระราม9พระราม8นะครับเวเลกงเวเลกูดเลยทีเดียวเชียวดอกนี้เงินรางวัลก้อนโตไปก่อน543.75นะครับดอกนี้ยิ้มเลยทีเดียวเชียวกู อย่างไงเพื่อนอ้าวหมุนนานนี่โหลดผีหรือเปล่าครับผมยังไงแตกไหมไม่แตกไอ้เหี้ย คิดว่าโหลดผีตกใจ ผีกากลายกากเปล่าเพื่อนลายกากหรือเปล่านะครับดอกนี้10 บาทนะเนี้ย10 บาทแล้วนะดูดีๆนะ สวยมะม่วงเปรี้ยวก่อนนะครับผมหรือว่าลูกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้จังหวะนี้สวยงามชมพู่ เต็มจอไปสวยงามประกาศบวกลูกเคต่อครับอย่างไรต่อไหมเพื่อนจ่ายไปเรื่อยๆเรียงๆไปดีไหลไปเพื่อนๆไหลไหลไปอีกสวยงาม โอ้โหไปเลยกูดเลยนะครับผมพระเจ้าจอร์จยกนิ้วให้เลยทีเดียวเชียวดอกนี้แม่ค้าเราใจดีนะครับแถมให้เยอะแยะเลยทีเดียวเชียวนะครับซื้อ5 บาทนะครับผมเลยซื้อ10 บาทนะครับผมแถมเฮียได้มะม่วงเขียวเสวยอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมโคตรจะคุ้มเลยทีเดียวเชียว เฮ้ย เจแตกมายังไงต่อสวยงามเพื่อนยังไงเพื่อน ไอ้เพื่อนรักโอ้โหมันสุดยอดจริงๆเกมนี้กูไม่ผิดหวังเลยจริงๆกับช่วงเช้านี้โอ้โหเต็มจอไปดีเพื่อนเลยหนึ่งวายยังไงต่อไหมสวยงามลูกคิวบวกเจต่อครับผมคำนวณเรื่อยๆเรียงๆเลยทีเดียวเชียว1219นะครับท่านผู้ชม เลขนี้ที่รอคอยโอ้โห สุดจริงว่ะเพื่อน ขออนุญาตเลยแล้วกันดีไหมถ้าซื้อเท่าไหร่ 2,000 2,000 2,000 นี่ก็หมดตูดพอดี ขออนุญาต750ก่อนนะครับผม warm up คือเราเล่น bigwin แล้วก็ออกนะครับผมแต่ตอนนี้มันยังไม่พอใจนะครับคลิปมันสั้นเกินไปมันยังไม่ทันมัน <coughs> มันจะสั้นเกินมันเร็วเกินนะครับผมคือเข้าออกเร็วอ่ะได้นะจริงๆถ้าเล่นเองอ่ะแต่ว่าถ้าแบบเล่นให้คนดูนะครับมันต้องเสริมไปนิดนึง เดี๋ยวมันจะไม่มันนะครับผม <laughs> ไม่หมดตูดไม่เลิก <laughs> ต้องให้เกลือแบบเมื่อวานนะครับไม่ได้เลยพูดจิ๋วไอเวน เล่นกูซะแบบโอ้โห นะ ยังไงครับ เอาให้มันชัดเจนดิอย่าให้เหมือนเกมแมว อย่างไงเพื่อนเอาให้เหมือนเกมแมวสิเพื่อนลูก คำนวณยาวๆไปลูกจงลูกเจลูกเอต่อไหมครับผมผักกาดดองมาก่อน1ดอกนะครับจังหวะนี้โอ้ยไม่มีเคเลยมาทำเฮียอะไรวายทั้งสองช่อง เพื่อนเลิฟไอ้เพื่อนเลิฟสวยงามผักกาดแก้วบวกลูกคิวครับจังหวะนี้นะครับคิวทำผักกาดนะครับจังหวะลูกเจตามมาด้วยนะครับกำลังหิวเหนื่อยๆจังหวะนี้เลข10มากับมะม่วงเขียวเสวยนะครับบอกมะม่วงให้แล้วส่งเอรอจังหวะเข้านะครับจังหวะนี้เพื่อนยังไงส่งลูกให้หรือเปล่าไม่มีส่งลูกให้นะครับลูกเจมารับแทนจังหวะนี้ยังไงในประตูโกครับผมโอ้โหกระโดดลงมารับลูกเจก่อนนะครับเกี่ยวไหมวะนี่กูพากไปพากบอลเลยสัตว์ <laughs> ดูบอลเยอะเกินหรือเปล่า709นะครับจังหวะนี้เพื่อนยังไงต่อไหมน้องรัก ขออีกสักดอกได้ไหมครับ ลูกเจมาแล้วครับระเบิดกลายเป็นวายกลายเป็นโกโก้คันนะครับจังหวะนี้เงียบเชียบต้อเลยสัตว์กูกำลังมันเลยเนี่ยจังหวะขอแบบรัวๆได้ไหมรัวๆเอาแบบแตกยิ่งกว่าเรือยาวเลยครับผมจะได้พากกับเรือยาวให้เลย สวยงามสุดยอดมะพร้าวแก้วกันเลยทีเดียวเจียวดอกนี้มะพร้าวแก้วอีกแล้วเดี๋ยวกูอยากจะกินนะครับแต่หาไม่ได้จริงๆนะครับ833ไปดอกนี้ โอ้เวลี่จอร์ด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 จริงๆขออนุญาตสักนิดแล้วกันมันยังไม่สุดอ่ะ สักนิดสักหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆมันสั้นเกินไปไม่ได้ เพิ่ง25เองอ่ะ <coughs> อยากได้3ขึ้นนะ รู้สึกว่าเจ็บคอแล้วครับจังหวะนี้ <coughs> พูดรัวเกิน3เกมติดๆกันแล้วจังหวะนี้ครับหัวเช้าๆแบบนี้นะครับจังรังดีเลยอย่างไงต่อเพื่อนอย่างไงต่อ ไม่มีต่อเลยครับจริงขอ3ได้ไหม 3K อ่ะสวยงามครับผมตัว K ระเบิดออกมากลายเป็น A แต่ก็ไม่ติด แล้วก็ไม่คำนวณอีกแล้วเอ้ย <coughs> เก๊กก่อนสัตว์เก๊กก่อนขึ้นอีกแล้วเพื่อนขึ้นปีละปีอีกแล้วว่ะ bet 10นะครับผมเอาให้สุดที่หยุดทุยเอาให้สุดแล้วหยุดที่คำว่าหมด หรือเปล่าหรือเปล่า ไม่เอาหมดนะไม่เอาหมด ยังไงแม่ค้าแม่ค้าครับผมแจกผักกาดดองกูหน่อยจังหวะนี้ยังไงครับ เฮ้ย อ้าวสวยงามครับลูกเจบอกส่งลูกกับเลข10แล้วยังไงต่อครับเชื่อมแบบนี้โอ้โหผักกาดดองบวกอัญชันนะครับผมลูกเคหล่นลงมาหรือเปล่าลูกโอ้โหลูกคิวมาแทนก่อนนะครับจังหวะนี้ยังไงต่อลูกเคมาแล้วจังหวะนี้ระเบิดกลายเป็นวายช่องที่2ยังไงต่อเพื่อนลูกเคลบวกอัญชันนะครับผมทาจงทาจรกันแล้วจังหวะนี้โอ้ยมะม่วงเปรี้ยวนะครับแสบปากเหลือเกินจังหวะนี้อู้ผักกาดแถมวิตามิน A วิตามิน C ต่อ เรียบร้อยดอกนี้นะครับ เย็ดเคเลยทีเดียวเชียว58โอ้โหเหมือนจะเยอะแต่ก็ไม่เยอะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยถามจริงเอ้ย เปรี้ย ปลัว สวยงามโปเปรียโปปลางแล้วดาวกวานี้ต่อไหม ขอแบบจ่ายเยอะๆจ่ายเยอะๆเฮ้ยลูกเอ ลูกเอโอ้โห ผมนี่ขึ้นเลยผมนี่ยืนขึ้นเลยนะจังหวะนี้ เฮ้ย ขอ 3K 3K แล้ว 3K แล้วโอเคครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีนดอกนี้ก็ได้ไป666เฮียฟรีเกลือชิบหายเลยเป็น10 บาทก็ได้มา 3K ตามที่เราตั้งเป้าแล้วนะครับผมก็เข้าแล้วก็ออกจังหวะนี้โอ้ชิวๆเล็กน้อยถึงปานกลาง เกือบเกลืออ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เฮียนะครับผม ท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับผมเม้นแรกใต้คลิปเลยเฮียปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม